ได้เวลาอาบน้ำแล้วจ้าเบบี้จอห์นอาบกันให้สะอาดเอี่ยมเลยนะ เบบี้จอห์นอาบกันได้แล้วจ้าอันดับแรกเราต้องเปิดก๊อกน้ำเพื่อเติมน้ำลงในอ่าง
ได้เวลาเปิดก๊อกน้ำเติมเข้าไปในอ่างอาบน้ำให้เย็นสดชื่นแล้วถูให้สะอาดทั้งตัว
ดูสิคุณหมึกยักษ์เขารู้ว่าทำยังไงแค่เราปิดก๊อกไปทางซ้ายน้ำก็ไหลง่ายได้ แม้ว่าเรามีน้ำมากพอแล้วนะเบบี้จอห์นปิดน้ำให้แม่ได้ไหมจ๊ะ จ๊ะเอ๋พี่มีอะไรจะให้ดูด้วยล่ะพร้อมหรือยังจ๊ะเบบี้จอห์น ได้เวลาถูสบู่กันละจ้า
ใช้สบู่หอมๆถูตัวหนูให้สะอาด ถูสบู่ให้มีฟองลอยไปทั่วทั้งอ่าง
เราถูตัวเหมือนคุณมีถูสบู่ให้ทั่วทั้งคอและท้องทั้งแขนและขาคุณมีสะอาดทั้งตัว โอ้เก่งมากจ้ะเบบี้จอห์น
เบบี้จอห์นอาบน้ำเสร็จหรือยัง
<laughs>
เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ
เราอาบเสร็จหรือยังจ้าเบบี้จอห์น <laughs> เราถูตัวด้วยสบู่แล้วตอนนี้เราจะสระผมด้วยแชมพูกัน
เวลาที่อาบน้ำแล้วต้องสระผมให้ดี หนูอยากทำได้เองทำยังไงให้ถูกวิธี
ว่ายังไงคุณทีเร็กซ์ทำให้ดูได้ไหมต้องปิดปากและหลับตาแล้วจึงสระผมได้ ใช่แล้วจ้าเบบี้จอห์นเราต้องหลับตาและปิดปากเพื่อไม่ให้แชมพูเข้าไป โอ้เจ้าวิงโกมาหาหนูแน่เราอาบเสร็จหรือยังจ้าเบบี้จอห์น เราถูตัวและสระผมแล้วตอนนี้เราต้องล้างสบู่และแชมพูออกจ้า
ถ้าหนูเป็นปลาจะดำน้ำเพื่อล้างฟองออกให้หมด หนูจะดำลงไปในน้ำคงสนุกที่สุด
เราใช้ถ้วยตักน้ำแล้วราดลงไปให้ทั่วเหมือนน้ำตกหนูเห็นไหมเราสะอาดทั้งตัวเอาล่ะเบบี้จอห์นเราล้างฟองออกหมดแล้วจ้า
ก๊อกก๊อกเสร็จหรือยังจ๊ะเรามีเซอร์ไพรส์ให้หนูด้วยล่ะ
เราอาบน้ำเสร็จหรือยังจ๊ะเบบี้จอห์น เกือบเสร็จแล้วจ้าเราถูตัวแล้วล้างน้ำตอนนี้มาเช็ดตัวกันจ้า
ตอนนี้หนูต้องเช็ดตัวให้ตัวแห้งสบาย แต่ก่อนอื่นเล่นเป็นผีเหมือนตอนวันฮาโลวีน
เช็ดด้วยผ้าขนหนูตั้งแต่หัวจนถึงปลายเท้าและเช็ดหน้าให้ดีคุณผีแห้งแล้วทั้งตัว
เบบี้จอห์นสะอาดเอี่ยมไปเลยจ้า
ดูสิ เราตกแต่งห้องให้น้องด้วยล่ะ
และเราจะอ่านนิทานให้ฟังด้วยนะ ว้าวดีจังเลยจ้า
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กน้อยที่ชอบเล่นน้ำคนหนึ่งเขาฝันว่าอยากว่ายน้ำเหมือนกับปลา